สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับสำหรับวันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตของตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นแปลงที่เข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินสามสามหนึ่งสามเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นสังเกตหน้าปากซอยจะมีร้านขายอาหารอู่ข้าวอู่น้ำอยู่นะครับผมแปลงขวามือทางด้านผมนี้เลยนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะครับแล้วก็มีล้อมรั้วแนวขอบเขตเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแปลงตรงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับสวนปาล์มอยู่ใกล้กับธรรมชาติที่เป็นสวนป่าสนนะครับทำให้พื้นที่แถวนี้นะครับ เต็มไปด้วยความเขียวขจีของต้นไม้ของธรรมชาติและสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วด้านหน้าถนนตรงด้านที่เห็นเนี่ยครับก็เป็นถนนคอนกรีตด้วยความกว้างของทางสาธารณะตรงด้านนี้นะครับกว้างอยู่ประมาณหกเมตรครับแปลงนี้สาธารณูปโภคนะครับมีให้ครบครับไฟฟ้านะครับขึ้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไฟสว่างสองทางและเดี๋ยวด้านแปลงนะครับของทุกๆแปลงเนี่ยจะมีการขยายนะครับเป็นน้ำประปาภูมิภาคเข้ามาให้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินแปลงหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตของอำเภอสวนผึ้งนะครับแปลงนี้ก็ดูน่า ทีเดียวนะครับดูจากบรรยากาศรอบข้างนะครับเป็นแปลงที่แบบโล่งโปร่งนะครับแล้วลมก็พัดเย็นเลยทีเดียวนะครับผมแปลงแปลงนี้นะครับในเรื่องของรูปแปลงเองเนี่ยก็สวยงามมากนะครับเพราะว่าแปลงนะครับเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้าแล้วก็เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอเนื้อที่แปลงแปลงนี้นะครับเราเรียกว่าแปลงสวนผึ้งรีแลกซ์แปลง เอ แปด นะครับด้านหน้านะครับของเราติดกับถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกด้วยมีหน้ากว้างถึงสามสิบเจ็ดเมตรเลยนะครับแล้วก็ความลึกเข้าไปจนถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสามเมตรนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานราคาของเจ้าของบอกขายเนี่ยครับอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะผ่อนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ผ่อนนะครับระยะเวลาประมาณ สิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีผ่อนแบบไม่ต้องมีเลยนะครับแปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่อนนะครับจะผ่อนอยู่ที่ เดือนละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสิบสองเดือนอ่าเปิดโอกาสให้เลยสำหรับใครที่อยากจะมาอยู่ที่สวนผึ้งนะครับผมแล้วแปลงนี้นะครับของเราก็เป็นจุดทางผ่านเราสามารถไปแหล่งท่องเที่ยวต่อได้ไม่ว่าจะเป็นเขากระโจมนะครับเป็นสวิตวันเล่ไปเลี้ยงแกะน้ำตกเก้าโจรทานน้ำร้อนบ่อคึงนะครับรัศมีก็ประมาณราวๆสักสามสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็เรื่องของแปลงของเราทำเลเนี่ยเราจะเลี้ยวเข้ามานะครับตรงซอย อู่ข้าวอู่น้ำนะครับหรือว่าจากเส้นถนน สามสามหนึ่งสาม เข้ามาจนถึงแปลงที่ดินของเรานะครับก็เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มาจากตลาดนะครับของเราเนี่ยจะใกล้ตลาดป่าหวายใกล้กับโรงพยาบาลสวนผึ้งนะครับระยะทางเนี่ยเพียงแค่ สี่กิโลครึ่งเท่านั้นถือว่าดีมากๆเลยการเดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีก็พบกับความสะดวกสบายแล้วนะครับแล้วก็สำหรับถนนเพชรเกษมนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยวเข้ามาจากแยกถนนเพชรเกษมเลยเนี่ย สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับอันนี้ผมวัดที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะทางเนี่ยก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากๆนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมค่าโอนเสร็จสรรพให้เรียบร้อยน้ำประปาไฟฟ้าสาธารณูปโภคครบด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตล้อมรั้วคาวบอยเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันนะครับผมละแวกแถวๆเนี่ยเป็นลักษณะของอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่อาศัยเป็นชาวบ้านดั้งเดิมด้วยใกล้ๆกันมีลักษณะเป็นรีสอร์ทนะครับคนที่สนใจโทรหาผมณัชนนท์หรือว่าโทรหาทีมงานก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญแล้วก็คุณเจตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลมาทาง ไลน์ Official Account ก็ได้นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ตามท้ายตามข้อความที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยหรือจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ตอนนี้ทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนแล้วมาสแกนเป็นเพื่อนกันสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่เขาสนใจกำลังมองหาที่ดินในเขตโซนของราชบุรีนะครับหรือมองหาที่ดินในเขตโซนสวนผึ้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไปนะครับเราผมณัชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย